ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมชวนชมเรานี้เป็นชวนชมที่ยังไม่ออกดอกและไม่ออกดอก เพราะว่าสงสัยกลัวว่าเจ้าของจะได้ขายเนาะไม่ยอมออกดอกครับผมก็สีสันไม่รู้เรื่องเลยเสียบอย่างเดียว ผมก็ไม่รู้นะว่าสีอะไรบ้างเสียบอะไรไปบ้างนะครับผมเนี่ย แต่ว่าช่อดอกกำลังมาอยู่นะ เผื่อไปออกบอกบ้านท่านเผื่อออกดอกบ้านท่าน ก็ชุดนี้ครับผมอันนี้เป็นไม้ที่ดูสวยนะอันนี้เสียบแบบกำลังพอเหมาะพอเจาะนะครับผมกำลังสวยงาม เอาไปเลี้ยงก็จะเป็นไม้ตัวที่สวยนะครับผมอันนี้ไม้ชุดนี้ สีก็จะไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะไม่รู้เรื่องเลยเสียบอย่างเดียวเสียบเอาไว้แล้วก็ไม่ออกดอกก็จะไม่ได้หรอกแต่ว่า ก็โอเคผมก็เลือกสีที่สวยมาเสียบแล้วก็หกต้นนี้สวยๆเลยไปห้าร้อยไม่มีค่าส่งนะครับผมหกต้นนี้ห้าร้อยจะพยายามยัดใส่กล่องให้ ห้าร้อยบาทหกต้นนะครับผมเผื่อท่านจะรับเจ้าชมเราจะเสียบสูงแค่ไหนเสียบขนาดนี้ก็กำลังก็ว่าสูงนะกำลังพอเหมาะพอเจาะนะกำลังกำลังดีอันนี้เสียบใหม่ก็แกะถุงออกเมื่อเมื่อเช้านะอันนี้ก็ จะติดช้าหน่อยไม้ในฤดูฝนถ้าเสียบสูงกว่านี้ก็คงจะมีแต่เสาไฟฟ้าเท่านั้นแหละอันนี้เสียบแบบสูงแค่ง่อยโจฟูอยู่ไหมจักจะตกลงหรือบดตกลงน้อย ติดไหมนี่จะหรือจะหล่นลงตกลงหรือเปล่าเนี่ย ทำไมสูงจังเลยเสียบให้ดูว่าสูงหรือไม่สูงเราจะเสียบหรือเสียบได้หรือไม่ได้ก็ เห็นไปสั่นแหละครับผม เผื่อชอบเนาะก็ชอบก็ชอบก็โอเคชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือบ่ชอบนะครับผมก็ประมาณนี้แหละ จอนชมก็มี สีสันที่แตกต่างกันไปนะก็มีความสวยงามอันนี้เป็นไม้ไม้เหล่านี้เราเสียบไม้ใหญ่เราก็ต้องเสียบไม้ต้องสูงเอาไว้อันนี้เวลาโตจะเป็นไม้ที่สูงสูงนะครับผมสูงแล้วก็เป็นไม้ใหญ่นะก็อันนี้จะพอเหมาะนะขนาดนี้นี่อันนี้มีเวลาด้วยสวยด้วยอันนี้ไม่แพงหรอกนะครับผมก็ถูกต้นละกี่บาทเอง หกต้นห้าร้อยราคารวมส่งให้เรียบร้อยเบ็ดเสร็จรับหกต้นนี้ก็จ่ายห้าร้อยประมาณนั้นแหละ ผมเพิ่งเลิกงานมาเหนื่อย ก็เหนื่อยใจจนจะไม่มีดอกก็ไม่สวยเพราะว่าฝนจะตกทุกวันช่วงนี้ฝนไม่ตกโอเคคงจะได้ดูดอกใน วันข้างหน้านะครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมมาทักทายคุยด้วยคุณพ่อคุณแม่คุณป้าขอบคุณคุณพี่ทุกท่านขอบคุณคุณน้าด้วย ขอบคุณน้องๆด้วยที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณที่ให้กำลังใจทางไลน์ขอบคุณมากครับผมก็ยังทำงานต่อไปครับผมยังเดินสู้ต่อไปเพราะว่ายังมีกำลังใจที่ดีจากทุกท่านที่ยังเข้ามารับชมที่มอบให้ที่ส่งข้อความดีให้ทางไลน์ขอบคุณ ทุกเช้าทุกเย็นขอบคุณมากครับผมแล้วก็ไม่ต้องพูดมากเสียเวลาไปเลยครับผมจบสวัสดีเอ้ยจบแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ